มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสายตา ไม่ว่าจะเป็นตาอ่อนล้าจากการจ้องคอม หรือเล่นเกมในมือถือนานๆ ก็อาจจะมีอาการปวดตานั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้อัน สวัสดีค่ะทุกคนอันนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ใครที่บอกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสายตา ไม่ว่าจะเป็นตาอ่อนล้าจากการจ้องคอม หรือเล่นเกมในมือถือนานๆ ก็อาจจะมีอาการปวดตานั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้อันก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆ มาแนะนำกันด้วยนะคะ กับตัวเจ้าน้องบิลเบอร์รี่จากทางโมริคามินั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนี้ค่ะเขาเป็นผลไม้ที่มีสารแอนโทไซยานิน ที่จะช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตาทำให้ตาของคุณที่ล้าอยู่นั้นกลับมารู้สึกสดชื่นด้วยนะคะ และที่สำคัญเลย ใครที่บอกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสายตา จะต้องไปหาซื้อเจ้าตัวนี้มาลองทานกันนะคะ ที่สำคัญตัวนี้ทานง่ายมากๆเลย เป็นตัวช่วยในการบำรุงสายตาได้ดี ใครที่มีอาการตาล้านะคะ จากการจ้องคอมหรือว่าเล่นมือถือนานๆ ก็จะช่วยได้ดีเลยทีเดียวค่ะ รับประทานง่ายๆเพียงแค่วันละ1แคปซูลหลังอาหาร ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับสายตา ต้องซื้อเจ้าตัวบิลเบอร์รี่จากโมริคามิมาลองทานกันนะคะ